ห้า ตำนานผีพม่า กระทู้เด็ดสยองขวัญ ผีมะแพรวา ผีมะแพรวา มีถิ่นที่อยู่ในสุสานที่เงียบสงัด พอตกดึกเมื่อไร ผีตนนี้จะสยายผมยาวของเธอ ให้สะบัดพริ้วไหวไปตามสายลม พร้อมกับแบกโลงศพเดินเข้าไปในหมู่บ้านก่อนจะวางโลงศพของเธอไว้ที่หน้าประตูบ้านที่มีเด็กๆ ความเฮี้ยนของผีมะแพรวา นั้นเป็นที่เลื่องลือมากในประเทศพม่า ถึงขนาดที่ว่า เคยมีรายงานข่าวกันเลยทีเดียว ผีมะแพรวา ได้เข้าฝันพระเกจิชื่อดังแห่งรัฐกะเหรี่ยง และประกาศกร้าวว่าจะออกอาละวาดกินเนื้อเด็กทารก พระเกจิรูปนั้นจึงแนะนำให้นางกินเนื้อสุนัขแทน พอมีข่าวดังกล่าวขึ้น ทำให้ผู้คนหวาดกลัวกันอย่างมาก เพราะกลัวลูกหลานจะไม่ปลอดภัย จนชาวบ้านต้องออกมาเขียนป้ายติดไว้ที่หน้าบ้านของตนเอง ว่า เนื้อเด็กมีรสขม เนื้อสุนัขมีรสหวาน เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากผีมะแพรวา ผีขาโกง ผีขาโกง หรือเฉกะเลงมะ เป็นผีผู้หญิงที่มีขาโกง มีถิ่นที่อยู่ในห้องน้ำตามบ้านเรือน หอพัก หรือสถานที่ต่างๆ ผีขาโกง มักจะออกมาหลอกหลอนเหยื่อที่เป็นผู้หญิงที่ลุกมาเข้าห้องน้ำในช่วงกลางดึกด้วยตัวคนเดียว ผีขาโกงรูปร่างอัปลักษณ์ มักอยากให้เหยื่อมีรูปร่างอัปลักษณ์เหมือนตนเอง เวลาเจอเหยื่อ ผีขาโกง มักจะตรงเข้ามาหลอกมาหลอน และจับตัวของเหยื่อขังไว้ในห้องน้ำแห่งนั้น มีคำแนะนำว่ากันมาว่า ถ้าสาวๆเจอผีขาโก่งในห้องน้ำหลอก อย่าพยายามวิ่งมุ่งหน้าตรงไปเป็นแนวเส้นตรงอย่างเด็ดขาด ให้วิ่งไปแนวซิกแซกแทน สลับกันไปมา เพราะจะทำให้ผีขาโก่งวิ่งตามไม่ทัน และหยุดหลอกหลอนเราไปเอง ผีกระสือ หรือชีซาโซง จริงๆแล้ว ว่ากันว่าแต่เดิม ผีกระสือก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่ทว่า กลุ่มคนพวกนี้กลับไม่สนใจชีวิตความเป็นอยู่ในศีลในธรรม แต่กลับสนใจศาสตร์คุณไสยมนต์ดำ และพยายามฝึกฝน เพื่อต้องการใช้คุณไสยต่างๆ แต่เนื่องจากว่า วิชาคุณไสยที่ว่านั้นมันเป็นอะไรที่เรียนและฝึกยากมากๆทำให้มีไม่น้อยเลยที่ไม่ประสบความสำเร็จวิชาคุณไสยมนต์ดำต้องล้มเหลวเสียก่อนและวิชาที่ร่ำเรียนมาก็ย้อนกลับเข้าตัวจนกลายเป็นผีกระสือ ผีกระสือช่วงกลางวันจะใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาปกติทั่วไป แต่พอตกดึกมักจะถอดหัวออกหากิน อาหารของผีกระสือนั่นก็คืออุจจาระและของเน่าเสีย หลังจากกลับจากการหากินในเวลาใกล้รุ่งสางก็จะกลับมาต่อหัวให้เป็นปกติ ในประเทศพม่า ถ้าเกิดว่ามีคนจับได้ว่าใครเป็นผีกระสือชาวบ้านจะเอายางไม้ชนิดหนึ่งมาปะพรมที่ร่างกายตอนที่กระสือถอดหัวออกไปหากินเพื่อทำให้ลื่นต่อหัวกลับมาไม่ติดและต้องตายเมื่อแสงสว่างโผล่พ้นขอบฟ้า ผีม้วนเสื่อ ผีม้วนเสื่อหรือพระยาเละตะแย ต้นกำเนิดของผีม้วนเสื่อมีเรื่องเล่าว่าเกิดจากการละเล่นของเด็กผู้หญิงพม่า ที่เอาเสื่อมาม้วนเป็นตุ๊กตาแต่งตัวใส่เสื้อผ้า และแต่งหน้าแต่งตาให้เสื่อที่ม้วนให้เหมือนหุ่นคนที่สวยงาม เล่ากันว่า เมื่อเอาเสื่อมาม้วนทำเป็นหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ววิญญาณเร่ร่อนมักจะชอบเข้ามาสิงสู่ บางทีก็เชิญวิญญาณให้เข้ามาสิงแล้วก็ถามคำถามที่อยากรู้ซึ่งคล้ายๆกับการเล่นผีถ้วยแก้วของไทยหรือวีจาบอร์ดของฝรั่งเหมือนกัน เพราะจะมีคำตอบที่ว่าใช่ ไม่ใช่ และลาก่อน และเมื่อเล่นเสร็จแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ กล้านำเสื่อผืนนั้นมาใช้ต่ออีกหรือเปล่า